สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับมาตามมาต่อเนาะสำหรับแนวทางฮานอยนะครับในวันที่ 6 นะครับก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่ก็มาดูผลวันที่ 5 กันก่อนนะครับ แนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับตัวเลขที่นำมาลงให้ก็เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เรามาดูฮานอยพิเศษเนาะวันที่ 5 นะครับผลออก 17696 นะครับก็ เข้าที่ตัวเน้นเลยเนาะนะครับใครนำ7ไปวิ่งไปรูดก็ถือว่าเข้านะครับแต่วันนี้เจาะไม่เข้านะเจาะ4 7 4 7 2 4 2นะครับก็นี้ไป76ก็ถือว่าเขาวิ่งรูดอย่างเดียวนะครับ1กับ7มาด้วยกันนะครับเน้น7ระวัง1นะครับ1กับ7มาด้วยกัน แต่ว่าไปอยู่ในตำแหน่งข้างหน้าเนาะนะครับ ครับต่อที่ฮานอยปกตินะครับเลขเด่น8กับ3นะครับ8กับ3ก็ ผลออก8 4 3 5 1 8 4 3 5 1นะครับ8ก็ไปวิ่งนะครับตัวเน้น ส่วน3เข้าวิ่งรูดนะครับ ก็เจาะไอที่8 5เนาะไม่มาด้วยกันนะครับ ไม่มาด้วยกัน ส่วนเลข3ก็เสียดายนะครับเนี่ยมีอยู่2ตำแหน่งแล้วนะครับผิดตัวเดียวคือเลข5นะครับ มาเลข4เลข5ลงล่างนะครับ ก็ถือว่าเข้าวิ่งรูดเนาะนะครับทั้ง2แนวทางเลยพิเศษปกติ ต่อที่ VIP นะครับ VIP ผลออก763 91นะครับ ส่วน VIP ก็ ตัวเน้นส่วนใหญ่ช่วงนี้ ทำไมเขาเปลี่ยนหลักล็อกเลย <laughs> ไปเข้าหลักร้อยหมดเลยนะครับไปเข้าหลักร้อยส่วนใหญ่นะครับ ส่วนตัวที่ผมไม่ได้เน้นนะครับก็เข้าเหมือนกันนะครับ แต่ <coughs> ว่า ไปเน้นในที่เลข7ก็จับที่72 73 74ตัวที่เข้าก็คือ63นะครับ คือเลข6กับเลข3ใครจับ6ชุดนะครับจะได้นะครับ63ก็เข้าตรงๆเลยถ้าว่าจับไล่อย่างนี้นะ ส่วน3ตัวนะครับใครวินก็เข้าเนาะนะครับก็มาทั้ง3ตัวเลยนะครับ7 6 3เนี่ย7 6 3มาหมดเลย นะครับใครวิน3ตัว ก็ถือว่าแนวทางผ่านหมดเนาะนะครับพิเศษปกติ VIP วิ่งลูดเข้าหมดนะครับตัวเจาะก็เข้าที่ VIP นะครับแต่ว่าใครเจาะ6ชุดนะครับ ต่อที่แต้มรวมนะครับแต้มรวมก็3น้อยนะครับพิเศษปกติ VIP นะครับ ก็ให้รูดที่7กับ0ระวังเลข8นะเรามาดูกันนะครับว่าพิเศษมีไหม พิเศษเข้าตัวเน้นเลยนะครับใครเอา7ไปวิ่งไปรูดเข้านะครับเข้าที่เลข7ตัวเน้นนะครับ ส่วนฮานอยปกติ มีไหมครับปกติไม่มีเนาะนะครับก็เข้าที่เลข8แต่ว่าไปอยู่ในตำแหน่งที่เขาเรียกว่าไปแค่เลขวิ่งเนาะไม่เข้ารูดนะครับ ไม่เข้ารูด ไปวิ่งอย่างเดียว ส่วน VIP นะครับ VIP ก็เข้าที่เลข7เหมือนกันแต่ว่าไปเข้าวิ่งไม่เข้ารูดนะครับ แต่ว่ารอบของเขาเข้าวิ่งรูดหมดเลยเนาะนะครับเฉพาะรอบ แต่ว่าสำหรับแต้มรวมเป็นส่วนใหญ่เข้า วิ่ง เยอะนะครับ พิเศษกับ อย่างปกติกับ VIP เข้าวิ่งหมดเลยนะเข้าพิเศษอย่างเดียวที่เลข7วิ่งรูดนะครับ เรามาดูชุดวินนะครับเลขเบิ้ลไม่มาเนาะนะครับเลขเบิ้ล7700ไม่เข้า เรามาดูชุดวินนะครับชุดวิน ใครเอาไปวินพิเศษมีไหมครับพิเศษ7696พิเศษมีนะครับ76ก็ถ้าวินตรงๆก็เข้าตรงๆเนาะวินไล่เลขนะครับ ก็เข้าที่76นะครับส่วนฮานอยปกติ4351มีไหมครับ4351เสียดายเนาะมี8มี3มี5มี3นะครับไม่มีเลข1ไม่มีเลข4ก็ถือว่าหลุดไปนะครับ ครับต่อที่ VIP มีไหมครับ VIP มี63เนาะ VIP เข้า63นะครับถ้าไล่อย่างนี้ก็เป็นตัวกลับนะครับเป็น36ส่วน3ตัวก็736นะครับ มันออก763เนาะ ก็เข้า2รอบเนาะ นะครับเข้า2รอบเข้าที่ พิเศษกับ VIP นะครับปกติหลุดนะครับมันมีนะแต่ว่าไม่มีเลข4นะครับ ก็น่าเสียดายมีเลข4ถ้ามีเลข4ได้ติด3ตัวเนาะ ก็มาตามมาต่อใครที่ได้ก็ขอแสดงความดีใจกับสมาชิกด้วยเนาะก็มีเลข7กับเลข8มาวันนี้เลข0หลุดนะครับสำหรับเต็มรวม นะครับแนวทางแต่ละแนวทางนะครับที่ผมลงให้เนาะบางทีก็แต่ละท่านก็นำไปใช้ไม่เหมือนกันนะครับบางท่านอาจจะใช้รอบ พิเศษรอบปกติรอบ VIP นะครับไปวิ่งไปรูด บางท่านก็อาจจะถนัดที่แต้มรวม3น้อยนะครับไปวิ่งไปรูดบางท่านก็อาจจะชอบชุดวินอย่างเดียว นะครับก็ใช้ชุดวินแต้มรวมนะครับหรือว่าชุดวินเฉพาะรอบเขาก็ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่แนวทางผมจะแนะนำไปที่แต้มรวมมากกว่าชุดวินนะครับชุดวิน หรือว่าวิ่งรูดนะครับผมจะเน้นไปที่แต้มรวม3หน่อยนะครับว่า ส่วนรอบมันก็มีเข้ามีหลุดเนาะแต่ว่า แต้มรวมนี่ มีโอกาสเข้ามากกว่านะครับก็มากกว่า ครับก็มาตามกันต่อนะครับวันที่6เดือน11พ.ศ. 2568ครับแนวทางฮานอย วันนี้ฮานอยพิเศษ เลขเด่น ฮานอยพิเศษวันนี้เลขเด่น ได้เลข1กับเลข4ก็เน้นที่เลข4นะครับ ส่วนตัวประกบ6 5 2 6 5 2เนาะตัวประกบ <coughs> เน้นในที่เลข4นะครับก็เจาะที่46 45แล้วก็42ครับ ตัวที่ผมเน้นให้ก็เป็นน่าจะเป็น46เนาะนะครับ2 4 6 46วันนี้ขอจับเลขเบิ้ลนะครับก็จะเป็น4 4 6นะครับ นี่คือฮานอยพิเศษนะครับ เน้นในที่เลข4ใครชอบเลข1ก็จับที่เลข1เนาะนะครับจะเป็น16 15 12ตามว่าชุดไหนที่ชอบ3ตัวขึ้นเน้นให้หลักตัวนี้เนาะนะครับถ้าไม่เข้าเบิ้ลก็ได้รุ่นที่2 4 6นะครับ ก็ต่อที่ปกติ เลขเด่นวันนี้นะครับ ได้5กับ6 5กับ6ส่วนตัวประกบ408นะครับก็เน้นในที่ ผมเน้นในที่เลข5นะครับ จะเป็น54 50 58นะครับส่วน3ตัว ผมจับไปที่458หรือ5 5 8ครับ ส่วนเลขเบิ้ลท่านสามารถสลับตำแหน่งกันก็ได้นะจะเป็น6 6 4 4ก็ได้หรือว่า8 5 5ก็ได้นะครับก็สามารถสลับได้ ตัวที่ผมเน้นให้วันนี้ก็เน้นที่58เนาะนะครับเน้นที่58ครับตัวก็เป็นชุดนี้นะครับ ก็ต่อที่ VIP เลขเด่น VIP เลขเด่นวันนี้ได้เลข4กับเลข5นะครับ ได้เลข4กับเลข5ส่วนตัวประกบครับ6 7 8 ก็เน้นในที่เลข5เนาะนะครับจับที่เลข5เหมือนกัน ก็จะเป็น56 57 58ส่วน3ตัวนะครับผมจับไปที่056แล้วก็556หรือก็จะจับ655ก็ได้หรือว่า8หรือว่า588 466ก็ได้นะครับก็เลือกจับได้นะครับ เลขเบิ้ลเนี่ย บางทีตัวที่ผมให้446มันอาจจะออก664ก็ได้นะครับก็ลองสลับดูก็ได้เนาะ อันนี้เน้นที่56นะครับ หรือว่า3ตัวท่านจะเอาตัวนี้ไปจับก็ได้เป็น056 057 058ตัวนี้ก็454 450 458ตัวนี้ก็246 245แล้วก็242นะครับก็จับได้เหมือนกัน เรามาดูแต้มรวม แต้มรวม3หน่วยนะครับวันนี้ ผมให้รูด ที่5กับ6นะครับเลขเบิ้ลก็55 66ส่วนแนวทางก็ จุดบินนะครับก็เอาเลขเด่นทั้งหมดมารวมกันเนาะพิเศษก็14ปกติ56 VIP 45 45มีแล้วครับ56มีแล้ววันนี้ได้เลข4ตัวน่าลุ้นเนาะ ฉะนั้นผมเลือกเอาเลขกำลังวันมาลงจับด้วยแล้วกันเนาะนะครับเลขมันน้อยเกินนะครับ ก็จะเป็นเลขกำลังวันนะครับมันก็มี ครับส่วนเลขกำลังวันนะครับเลขกำลังวัน พฤหัสก็5กับ7เนาะสำหรับแนวทางของผมสำหรับท่านอื่นไม่ทราบเหมือนกันเนาะนะครับแนวทางผมก็คือกำลังวันเป็นเลข5กับเลข7 5มีแล้วนะครับใส่เลข7เข้าไป ส่วนเลขสูตรกำลังวันมันได้3กับ9ครับฉะนั้นผมขอเลือกหลักตัวหนึ่งตัวหลักแล้วกันเนาะก็คือเลข3เป็นเลขสูตรกำลังวันนะครับ สูตรกำลังวัน เลขสูตรได้3กับ9ส่วน กำลังวัน ก็คือ วันพฤหัสเนาะก็คือ5กับ7นะครับ ท่านจะเอาเลขเด่นมาจับ4ตัวนี้ก็ได้ นะครับ4ก็4 3 4 9 4 5 4 7 4 9ก็ระวัง4 6ส่วนนี้ก็5 3 5 9 5 5 5 7เนี่ยตัวนี้ติด55ระวังดีๆด้วยนะครับสำหรับ ปกตินะครับ อันนี้ก็เน้นไปที่เลข5เนาะเนี่ย ชุดที่ติด5ก็ระวัง55เบิ้ล55เบิ้ลระวังไว้นะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้เนาะนะครับ ต่อไปนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก FC ทุกท่านนะครับโชคดีในวันที่6เดือน11พ.ศ. 2568นะครับขอให้โชคดีทุกท่าน หยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ